พี่นะพี่อั๋นคิดว่าก็น่าจะเป็นการโดนทัวร์ลงครั้งแรกในชีวิต นะครับซึ่งก็ถือว่าไม่เชิงว่าเป็นเรื่องแปลกใหม่หรอกเพราะว่าเราก็อยู่ในวงการมานานจริงๆก็ดีแล้วนะที่มันเงียบไป <laughs> แต่ก็รู้สึกว่าพี่อั๋นคิดว่าไม่น่ามีเรื่องอะไรในโลกที่เราควรเลี่ยงที่จะพูดกันเข้าใจป่ะเพราะพี่คิดว่าทุกเรื่องมันน่าจะคุยกันแล้วจบได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเขาถามว่าคุยได้ไหมพี่บอกว่าคุยได้ดิก็ถ้ามันไม่มีอะไรก็คือมันไม่มีอะไรสำหรับพี่อั๋นพี่อั๋นคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ควรมีอะไร เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกิดจากเจตนาที่ไม่ดีไม่ว่าจะของใคร แล้วก็ตัวพี่อั๋นไม่มีปัญหาพี่อั๋นมั่นใจว่าตัวน้องเลยตัวศิลปินเลยไม่มีปัญหาแน่นอนเพราะฉะนั้นดึงเขาออกไปวางไว้ก่อนโดยเฉพาะถ้าคุณรักเขาคุณไม่เขาไม่อยู่ในสมการนะครับตัวเจ้าภาพที่จัดงานไม่มีปัญหา ตัวลูกค้าไม่มีปัญหาพี่อั๋นก็ไม่มีปัญหา ซึ่งพี่ไม่ได้จะบอกว่าเพราะคุณคือปัญหานะแต่ว่าพี่อั๋นคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ควรมีปัญหาซึ่ง ก็เลยไม่รู้ว่าจะพูดถึงมันในแง่มุมไหนดีแต่พี่อั๋นก็จะออกมายืนยันว่าพี่อั๋นไม่ได้คิดว่าในทั้งหมดมีใครมีเจตนาไม่ดีเลย พี่อั๋นคิดว่า2ประเด็นหลักคือ1เขาบอกว่าพี่อั๋นไม่เรียกชื่อทำไมเรียกผู้ชายคนนั้นหลังจากถ้าหลักๆคือคลิปนั้นนะที่มีคนส่งมาให้พี่อั๋นเยอะพอสมควร หลังจากจบจากคลิปนั้นแล้วอันแรกที่พี่อั๋นตอบคือ คุณอยู่ในงานหรือเปล่าพี่ไม่ได้ถามเพราะว่ากวนนะแต่หลังจากจบในงานซึ่งพี่อั๋นไม่แน่ใจว่าน้องๆตรงนี้มีอยู่มากน้อยแค่ไหนหลังจากจบตรงส่วนที่เขาตัดมา สิ่งที่พี่อั๋นทำคือพี่อั๋นเชิญผู้บริหารขึ้น กล่าวเปิดงานหลังจากจบจากกล่าวเปิดงาน ศิลปินทั้งหมดขึ้นบนเวทีพี่อั๋นพูดชื่อนามสกุลและสปอนเซอร์ครบทุกคน เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นบอกว่าทำไมไม่เรียกชื่อหลังจากนั้นก็เรียกไง แต่เขาไม่ตัดตรงที่เรียกมาเข้าใจป่ะแล้วถ้าบอกว่าแล้วทำไมไม่ จริงๆอยากจะบอกว่าในงานตอนขึ้นไปอ่ะ brief ของเราคือทักใครก็ได้แค่3คน จากดาราทั้งหมดทักใครก็ได้อย่าทักเยอะนะพี่อ่านเดี๋ยวงานยาว ต้องกระชับเชิญเข้าผู้บริหารนะพอบอกอ๋อโอเคทักใครดีเขาก็จดชื่อมาพี่ก็มีพี่มีชื่อทุกคนหมดอยู่ในมืออยู่แล้วนะครับซึ่งในโลกยุคนี้ทุกวันนี้เราไม่ได้แปลกใจนะถ้าเราจะไม่รู้จักกันถูกป่ะแต่เจตนาคือเราตั้งใจจะรู้จักกันหรือเปล่าพี่มีเจตนาที่จะตั้งใจรู้จักกันอย่างเช่นคนนี้พี่ไม่รู้จักเขียนชื่อซิ พี่อั๋นยังเดินเข้าไปถามแฟนคลับเลยว่าอ่านออกเสียงซิ ให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมว่าคนนี้อ่านออกเสียงว่าอะไรเช่นสมมตินามสกุลพี่คุณพลินตกลงคุณณพลินหรือคุณพลินเอาชัวร์ๆน้องบอกหน่อยได้ไหมถ้าเขาเป็นคนรักเขาก็ต้องบอกพี่แล้วพี่เขียนเป็นคำอ่านหมดเลยครบทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นพี่ นี่ไม่ได้มาแก้ตัวนะแต่อธิบายเพราะนานๆทีจะอธิบายสักทีหนึ่งที่ผ่านมาเขาบอกไม่พูดถึงดีกว่าเขาบอกว่าทำไมอีโก้จังเลยไม่ขอโทษ ขอโทษไม่ได้พูดยากเลยก็พูดตรงนี้อีกทีก็ได้ว่าขอโทษ แต่คำถามคือขอโทษอะไร ถ้าขอโทษว่าทำไมไม่เอ่ยชื่อ หลังจากนั้นเอ่ยไง เราจะขอโทษในสิ่งที่เราไม่ได้ทำมันทำไม่ได้ก็ได้แบบแกทำไมไม่ขอโทษที่หยิบไปกิน ก็ถ้าเราไม่ได้หยิบไปกิน เราจะให้ขอโทษว่าอะไร แต่พูดว่าขอโทษไม่ได้ยากนะครับ แต่หลังจากคลิปนั้นน่ะมันต้องมีคลิปมาต่อสิ พี่ก็จะถามว่าคนที่ลงคลิปนั้นทำไมถึงลงคลิปนั้น แล้วไม่ลงต่อตอนที่พูดชื่อนามสกุลล่ะ แล้วบอกด้วยนะว่าจากแบรนด์อะไรใช่ไหมแล้วบอกว่าอ้าวแล้วทำไมถึงบอกว่า ทำไมเรียกผู้ชายคนนั้น เรียกผู้ชายคนนั้นพี่ไม่เห็นรู้สึกว่ามีอะไรแปลกเลย อ่ะนี่จาก สื่อนี้นี่จากสื่อนี้แหมแล้วจากน้องผู้ชายคนนั้นที่เข้าใจป่ะแต่พี่ไม่ได้พูดเพราะพี่ไม่รู้จักนะ มันเป็นแค่วิธีและลีลาเข้าใจป่ะแบบ แล้วสำหรับคุณผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีแดงที่นั่งอยู่ทางด้านหน้านี้ล่ะครับ คุณเป็นยังไงบ้างนี่มันคือแซวซึ่งคนนั้นอาจจะเป็นคริสติน่าอากิล่า หรืออาจจะเป็นใหม่เซเลบุลัสซึ่งพี่สนิทมากก็ได้นะ แต่มันแค่เป็นวิธีในการเพราะเดี๋ยวเราก็แนะนำกันต่อ มันคือแค่นั้นเองฮะ และมีอีกอย่างน้อย 20 หรือ 30 คนที่นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วพี่อั๋นไม่แม้แต่ทัก ไม่โดนด่าตายเลยเหรอทัวร์ลงว่าทำไมเลือกทัก 3 ไม่ทัก 27 เข้าใจป่ะ คือพี่อั๋นก็ไม่เข้าใจว่าดราม่ามันเกิดจากอะไร นะครับหรือว่าเจตนาในการขับเคลื่อนมันเกิดจากอะไรนะครับแต่พี่อั๋นมายืนยันตรงนี้ก็แล้วกันว่าเจตนาไม่ดี พี่คิดว่าไม่มีเลยในตรงนั้นนะครับไม่ได้ด่าใครทั้งสิ้นก็แล้วกัน แต่ว่า มันเป็นสัจธรรม พี่พูดกลางๆแม้แต่กับตัวพี่ด้วย ก็เหมือนกันลูกเราไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคนเข้าใจป่ะคนที่มาพูดจาอะไรที่เราอาจจะไม่เข้าหู หรือลูกเราทำบางอย่างที่ จริง ๆ มันอาจจะผิด เราก็ต้องไม่เผลอเข้าข้าง เรายืนข้างๆได้แต่เราต้องไม่เผลอเข้าข้าง พี่ก็ไม่ได้ออกมาเพื่อที่จะบอกว่าพี่ดีเลิศประเสริฐศรีแต่อย่างใดนะ แต่ว่าถ้าจะ อธิบายก็ถือโอกาสนี้ในการอธิบาย ซึ่งพี่อั๋นไม่คิดว่ามันจะจบได้ง่ายๆหรอก แล้วก็เรื่องแบบนี้คงจะเกิดขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้ามันอยู่ในความตั้งใจของการที่เราจะคุยกันเพื่อให้เห็นเจตนากัน พี่ก็เลยคิดว่าก็ได้พูดสักทีนึงคือพี่กับจองกับคัลแลนไม่เคยเจอกันเลยนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าพี่อั๋นมีปัญหากับจองกับคัลแลนพี่จะไม่มีปัญหาอะไร คืออันเนี้ยเข้าข่าย fake news ได้เลยนะ เพราะว่าแล้วเขาบอกว่าพี่อั๋นเชิญทั้งสองคนมารายการ รายการไหน ลองพูดดิพี่อั๋นทำรายการไหนที่จะเชิญเขาแล้ว match ไม่มี ซึ่งไม่ได้แปลว่าเขาไม่ดีพอ หรือพี่อั๋นไม่เชิญ หรือพี่ไม่ชอบเดี๋ยวจะกลายเป็นเปลี่ยนประเด็นอีกนะ แต่พี่ยังไม่เคยเชิญ แล้วที่บอกว่าพี่อั๋นพูดถึงค่าตัว ก็มันอยู่ในข่าวอ่ะ พี่เป็นมนุษย์ข่าว พี่เป็นนักข่าว พี่เป็นคนเล่าข่าว พี่ก็เล่าข่าวไงเข้าใจป่ะ พี่ก็บอกว่าเออเขามีข่าวมาแบบนี้อย่างนี้งี้งี้จบ เช่นกัน เราก็ถูกตัดต่อปั้งไปแล้วก็บอกว่าพี่อั๋นไม่ชอบ อย่างนี้เป็นต้น แล้วมันมีอื่นอีกเยอะมาก เช่น หลังจากตรงนั้นก็บอกว่า พี่อั๋นไม่ ล่าสุดนี้ไปแขวะจองกับแคนแลนอีกแล้วที่เขาไป กระบี่หรือ อะไรสักจังหวัดหนึ่งซึ่งพี่บอกฮะพี่ยังไม่รู้เลยว่าเขาไปนะแล้วก็มีอีกบอกว่าล่าสุดเพิ่งไปเจอพี่อั๋นที่ห้อง ICU กำลังวีนหมอกับพยาบาลอยู่ตัวจริงเป็นคนเหยียดคนอื่นมากพี่ยังไม่ได้ไปโรงพยาบาลเลยคือณตอนนี้ มันกลายเป็นเรื่องที่พี่ คือพี่ไม่ได้เข้าไปอ่านนะแต่มันมีคนส่งมาแล้วเขาบอกว่าพี่อั๋นหนูคิดว่าพี่ต้องทำอะไรซึ่งพี่แบบพี่ก็จะตอบกลับไปว่าใจเย็นๆพี่คิดว่าปล่อยผ่านเพราะโดยปกติเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นแบบเวียนๆกันนะแต่มันจะเกิดขึ้นไม่เกิน3วัน ซึ่งมันก็3วันจริงๆ3วันเป๊ะแล้วจบมันเหมือนเป็นหลักสูตรอะไม่รู้เหมือนกัน ไม่เพราะว่าไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวแล้วเขาไม่ได้รู้สึกว่าพี่มั่นใจว่าเขาไม่มีอะไร โอ้โหไม่มีปัญหาอะไรเลยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับในขณะเดียวกันตัว organizer ตัวเจ้าภาพตัวสปอนเซอร์ต่างๆก็มีการส่งข้อความมาคุยกันว่าแบบ ในมุมหนึ่งเขาก็ขอโทษ ซึ่งพี่บอกว่าไม่ต้องขอโทษเพราะไม่มีใครผิดใช่ป่ะหรือแม้แต่แฟนคลับน้องแดนเองเยอะมากที่ส่งข้อความมาไม่ได้ขอโทษเหมือนกันแต่มาบอกแค่ว่า นี่ไม่ใช่ มติ ของแฟนคลับนะคะเข้าใจป่ะมันเป็นความคิดต่างซึ่งอ่ะก็ถ้าเราจะบอกว่ามันมีสิทธิ์ที่จะคิดต่าง ก็ได้ ก็สุดแท้แต่ถ้าบังเอิญว่าสิ่งนี้ไประคาย เขาก็มีสิทธิ์ที่จะรู้สึก ครับพี่ก็ออกมาอธิบายเจตนาเขาแค่นั้นเองครับ